นี่วาดไปนี่ ต้องมีกรามหน่อย ตอนนี้ผมกำลังวาดพี่ชายสุดหล่อของผมเองนะครับ พี่เตชินครับ ตอนนี้แต่รูปที่ออกมามันจะอาจจะดูไม่หล่อไปบ้างนะครับ อย่างนี้นะครับ ผมก็วาดอย่างนี้แหละประมาณนี้ ให้ดูคล้ายๆกับผม นี่พี่เต พี่เตชินครับ ภูมิใจนำเสนอมาก นี่ก่อนอื่นเลยนะครับ นี่จะมาโชว์ครับผม พี่นิกกี้วาดเนี่ย ศิลปินชิ้นศิลปินคนนี้ครับ เป็นผลงานชิ้นเอกของผมเลยครับ พี่จอนครับ พี่จอนวินยู ส่วนนี้พี่เลโอ อันนี้พี่อลิสนะครับ นี่สวยมาก ส่วนพี่ณนี่อันแรกสุดเลยที่วาด นี่ ต่อมาครับ พี่เป๊กเปรมครับ ใช้เวลาวาดเร็วมาก แป๊บเดียวที่สุดๆ นี่พี่พุทธครับ พี่พุทธ สุดหล่อคนนี้ พี่น็อตครับ อันนี้วาดง่ายมากครับ พี่แพรน่ารัก น่ารักไหม นี่พี่เตชินคนสุดท้าย และคนที่วาดยากที่สุดมายครับ วาดวาดแบบประมาณ สามสี่รอบเนี่ยดูครับ รอยลบ นี่รอยลบตรงนี้ ลบตรงนี้ ลบตรงนี้ โอ้โห วาดแบบ วาดจน คือไม่รู้จะวาดยังไง แล้วก็เลยวาดแบบตาใสๆตัวการ์ตูนอะไรอย่างเงี้ยเลย <laughs> แบบคิดยากมาก จะเติมรักยิ้มให้ก็ดูแก่ไป พอตัดรักยิ้มก็ไม่ใช่อ่ะ แบบ ประมาณนี้แล้วกันเนาะ วาดยากมาก นี่ ถ้าเกิดว่าอยากจะให้วาดใครก็เดี๋ยวมาบอกได้นะครับ อาจจะวาดไม่เหมือนครับ แต่สะใจแน่นอน ไปก่อนละ บ๊ายบาย